สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับมีคำถามจะให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยมาตอบหน่อยเนื่องจากว่างานที่ผมไปเป็นวิทยากรให้นะครับมีผู้ประกอบการเขาพูดถึงเรื่องของการขอคืนภาษีอาจารย์เจี๊ยบเขาเป็นธุรกิจส่งออกและอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของการขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มเพราะคุณเป็นธุรกิจส่งออกเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยขอคืนภาษีเลยนะในเรื่องของ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะว่านักบัญชีของเขาบอกว่าไม่ต้องขอคืนตอนนี้ก็เลยอยากจะให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยมาอธิบายหน่อยว่าทำไมเขาส่งออก แวต ในประเทศมันเจ็ด แวต ส่งออกหรือ แวต รายได้เนี่ยมันศูนย์เนี่ยแต่ทำไมนักบัญชีเขาถึงบอกว่าอย่าไปขอคืนเลยและจริงๆมันขอคืนได้ไหมหรือมันขอคืนไม่ได้ครับ
คือขอคืนอะขอคืนได้นะคะ แต่ทีเนี้ยเราจะต้องมาดูก่อนว่า เอ๊ะ เพราะสาเหตุอะไรทำไมนักบัญชีเขาถึงไม่แนะนำให้ผู้ประกอบการท่านนี้ขอคืนภาษีอะนะคะ อาจจะเกิดจากว่าจริงๆแล้วผู้ประกอบการนะคะไม่ได้ทำธุรกิจส่งออกแค่เพียงอย่างเดียว อาจจะมีการขายสินค้าในประเทศปนด้วย เพราะการขายสินค้าในประเทศคุณจะต้องเสียแวตขายเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่การส่งออกจะเสียแวต
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยในบางเดือนนะคะ แวต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของคุณเนี่ยมันอาจจะมากนะคะกว่าแวต
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในประเทศ แต่ว่าบางเดือนเนี่ยคุณอาจจะแบบว่าขายในประเทศมากกว่าการส่งออกเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นมันจะสลับไปสลับมาอยู่แบบนี้
อืม
ดังนั้นนักบัญชีก็เลยแนะนำว่าแทนที่คุณจะขอคืนภาษีซื้อนะคะ
อืม
คุณก็ไม่ควรจะต้องขอคืน เพราะว่าบางเดือนของคุณก็มาก บางเดือนก็น้อย เก็บไว้ดีกว่า
อืม โอเคดังนั้นผมสรุปได้ว่าถ้าเกิดคุณมีรายได้ทั้งส่งออกแล้วก็ค้าขายในประเทศด้วยเนี่ยบางเดือนคุณอาจจะมีแวตขายมากกว่าแวตซื้อบางเดือนคุณอาจจะมีแวตซื้อมากกว่าแวตขาย
ค่ะ ค่ะ
มันไม่เหมือนเฉพาะว่าขายส่งออกอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
แน่นอนถ้าเกิดส่งออกอย่างเดียวเนี่ยคุณจะมีแค่แวตซื้อแวตขายไม่มี
ค่ะ
ดังนั้นอาจารย์เจี๊ยบก็เลยบอกว่าถ้าแบบนี้เนี่ยคุณไม่ต้องไปขอคืนหรอกเพราะเดือนใดเดือนหนึ่งคุณจะได้มีสิทธิ์ใช้ตัวเครดิตภาษีซื้ออยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้กรณีนี้นะอีกหัวข้อหนึ่งก็คือถ้าเกิดเขาส่งออกอย่างเดียวไม่มีการขายในประเทศหรือให้บริการในประเทศเลยแบบนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ มีการส่งออกอย่างเดียวตรงนี้แนะนำให้ขอคืนภาษีค่ะเพราะว่าคุณไม่มีโอกาสที่จะเอาภาษีขายกับภาษีซื้อมาหักกลบลบกันเลยนะคะเพราะว่าแวตขายคุณมันเป็นศูนย์
ครับ อืม
ส่วนแวตซื้อคุณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับ แล้วก็เคยได้ยินอาจารย์เจี๊ยบบอกว่ากรณีที่คุณทำการส่งออกเนี่ยให้คุณขอคืนตั้งแต่เริ่มแรกของการทำธุรกิจเลยแต่ท่านนี้เนี่ยทำธุรกิจมาตั้งนานแล้วส่งออกเนี่ยแต่ยังไม่เคยขอคืนเลยเนี่ยแบบนี้จะมีโอกาสไปขอคืนแล้วโดนตรวจไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือไม่ว่าคุณจะเพิ่งประกอบธุรกิจ หรือคุณประกอบธุรกิจมาสักระยะแล้ว เมื่อไปขอคืนภาษีแน่นอนค่ะ คุณจะถูกเจ้าหน้าที่สรรพากรตรวจอยู่แล้วนะคะ เพราะเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจก่อนว่าสิ่งที่คุณมาขอคืนภาษีนั้นถูกต้องไหมนะคะ ถ้าถูกต้องก็ให้เงินคืนภาษี แต่ถ้าเกิดไม่ถูกต้องแทนที่เราจะได้เงินคืนภาษี เราอาจจะต้องเสียภาษีด้วยซ้ำนะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยก่อนที่ไปขอคืนนะคะ หรือไปแบบเปิดแผลให้สรรพากรดูเนี่ย เราจะต้องมาตรวจก่อนว่าเอกสารของเรามันถูกต้องครบถ้วนไหมที่จะขอคืนนะคะ การขอคืนของ กลุ่มธุรกิจส่งออกนี้นะคะ อย่างแน่ๆเลยที่สรรพากรจะตรวจเลยคือว่าเอกสารการสั่งซื้อสินค้าจากต่างประเทศ เสนอซื้อเสนอขายหรือสัญญาซื้อขายมีไหม
อืม
นะคะ แล้วก็การส่งออกของคุณเนี่ยส่งออกผ่านทางช่องทางไหนมีเอกสารส่งออกครบถ้วนไหม
ครับ
และประกอบด้วยเอกสารการรับเงินค่าสินค้าที่คุณส่งออกนะคะ ว่ารับผ่านช่องทางใดน่าเชื่อถือหรือเปล่า
อืม
นะคะ คือจะตรวจว่าคุณส่งออกสินค้าจริงๆหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วใช่ค่ะส่งสินค้าไปแค่ต่างประเทศหรือไม่ได้ส่งเงี้ยค่ะ
หรือเมคขึ้นมา เออ ส่งเป็นวิญญาณไปแต่ไม่ได้การส่ง
<laughs>
ไม่ได้มีการซื้อขายกันจริง แต่มาขอคืนภาษีสรรพากรก็ต้องตรวจตามหน้าที่ของเขา
ทำนองนั้น อ่าใช่ค่ะต้องตรวจก่อนนะคะ และอย่างที่สองเลยที่จะต้องตรวจก็คือว่าตัวภาษีอ่ะภาษีซื้อของคุณถูกต้องไหม ส่วนที่สามค่ะ ที่ตรวจแน่ๆแล้วมักจะไม่ได้เงินคืนภาษีมาจากตัวที่สามเลยเป็นเรื่องหลัก stock card ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณได้ทำ
ทำไหม
stock card หรือเปล่าหรือรายงานสินค้าและวัตถุดิบเพราะสรรพากรขอแน่ๆค่ะ
อ่า ดังนั้นก็คือว่าก็ต้องดูให้ดีนะครับ จะขอคืนทั้งทีนี่มีโอกาสที่จะต้องถูกตรวจสอบ คุณต้องมั่นใจแน่ๆนะครับ แต่ถ้าเกิดระบบบัญชีคุณดี ระบบทางภาษีคุณดี คุณทำถูกต้องแล้วก็ไม่ต้องกังวลใจอะไรครับ จะตรวจยังไงคุณก็ไม่มีแผล ไม่ต้องโดนภาษีย้อนหลังถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดระบบไม่ดีนะครับ ก็อย่าไปขอคืนเลยครับ แทนที่จะได้ เจ็ดพัน หมื่นหนึ่งคุณอาจจะต้องเสียหลักแสนหรือหลักล้านนะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยอาจารย์เจี๊ยบมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ค่ะก็เลยเป็นที่มาว่าเราเปิดกิจการส่งออกให้ขอคืนตั้งแต่เริ่มแรกจะได้ตรวจตั้งแต่แรกๆเลยเพราะเอกสารในช่วงแรกของการเริ่มต้นกิจการจะมีไม่มากและทางเจ้าหน้าที่สรรพากรก็จะได้แนะนำให้เราทำสิ่งที่ถูกต้องมาตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ
โอเคนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วหากมีใครนะครับสนใจเรื่องของธุรกิจส่งออกเรื่องบัญชีภาษีหรือเรื่องการดูเอกสารสำหรับธุรกิจส่งออกนะครับหรือธุรกิจนำเข้าด้วยเนี่ยทางผมกับอาจารย์เจี๊ยบมีเปิดสอนอยู่นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ธันวาคม หกเจ็ด นี้นะครับท่านละ ห้าพัน บาท ถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่ ไลน์ แอดนะครับคุณก็จะได้รู้เรื่องเอกสารรู้เรื่องบัญชีรู้เรื่องภาษีและถ้าเกิดคุณรู้แล้วคุณก็ไปทำระบบบัญชีภาษีของคุณให้ดีวันหนึ่งอยากจะขอคืนภาษีก็สามารถขอคืนภาษีได้ครับ
ค่ะ